สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ อีกแล้วจ้า นี่จ้า ตำหอยเชอรี่นะจ้ะเด้อ ตำหอยเชอรี่ทั้งหัวเลยเด้อ แล้วก็ใส่กุ้งดองน้ำปลานะจ๊ะ ทำกุ้งวันนั้นพี่อั๊วะทำไว้เยอะเนาะ ก็เลยเวลาใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาจะกินก็เอามาละลายเนาะ แล้วก็มากิน แล้ววันนี้ทีเด็ดจ้า ตำใส่อินทผลัมด้วย นี่ อินทผลัมเป็นพวงๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ มาพ่อแม่พี่น้อง ผักแกล้มก็จะมีนี่เด้อ สลัดแก้ว สลัดออร์แกนิกนี่แหละ พูดหลายเสียเวลานะจ๊ะเนาะ โอ้โห น้ำลายแตก ดู กุ้งตัวเด้งๆ เลยจ้ะ ใครเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บ ช่องเล็กช่องนี้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ มา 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 มาซดเลยมา ดูน้ำดู นี่ อินทผลัม แล้วก็ใส่แครอทด้วยเด้อจ้ะเด้อ ใส่เม็ดกระถิน โอ้ย แซ่บๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ อื้อหือ อื้อหือ หอย อื้อหือ มีกุ้ง ฟิตไปหลายวันเนาะ ดองน้ำปลาก็สีส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ มันสีจะไม่แบบเหมือนข้าวดองซีอิ๊วเนาะ ไหนล่ะ อินทผลัมก็หวานหวานจ้ะ หอย กุ้งเขาก็เด้งมากเลยจ้ะ ดูหอย ตอนหอยซะก่อนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง อินทผลัมหวานมาก อื้อหือ หอย แครอทด้วยพ่อแม่พี่น้อง หวานฉ่ำมาก กุ้ง ยิ่งดองไว้หลายวันยิ่งแบบเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งดองไว้หลายวัน ยิ่งแบบหวานกรอบ หวานหวานแบบกึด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 เลยอะ กุ้งอะ ราดน้ำ อินทผลัมกับกุ้งจ้า เนื้อเด้ง หอยนี่กรอบมาก กรอบมากพ่อแม่พี่น้อง แซ่บมาก มันเข้ากันกับอินทผลัมแบบหวานๆ เด้อ นุบๆ กุ้ง เด็ดเลยพ่อแม่พี่น้องเมนูนี้ ถ้าใครอยากลองแบบชิมรสชาติอย่างพี่อั๊วะเนาะ ไปหาลองทำดูเด้อ รสชาติแบบ อินทผลัมเข้ากับน้ำตำส้มมาก ว่าแต่จะกินดิบกินสุกเด้อ กินแบบไอ้นั่นน่ะ กินแบบจะตำก็ได้ จะกินแบบเขาเด็ดดิบๆ อย่างนี้ก็ได้เด้อ อร่อยมาก